สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ Pmoo Yummy ค่ะพอดีมีพี่คนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะเขาอยากทานขนมผักกาดนะคะเขาก็เลยสั่งให้พี่หมูทำให้นะคะก็โชคดีนะคะที่ร้านไทยมีหัวไชเท้าพอดีนะคะก็เลยได้มาสองหัวนะคะทีนี้พี่หมูก็เลยจะมาแบ่งปันสูตรและวิธีทำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะเพราะว่าสูตรนี้สามารถทำไปเป็นเมนูสร้างอาชีพได้เลยนะคะแล้วก็ไปดัดแปลงให้เข้ากับรสชาติที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วก็ก่อนอื่นนะคะพี่หมูต้องเอาหัวไชเท้าไปปอกก่อนนะคะแล้วเราก็มาขูดแล้วมาชั่งดูน้ำหนักกันนะคะเราก็จะมาดูวัตถุดิบอื่นๆที่จะต้องใช้ด้วยนะคะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาขูดเป็นเส้นหรือจะซอยหรือเพื่อนๆจะหั่นเป็นแบบเต๋าก็ได้นะคะหรือถ้ามีเครื่องแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าจะสะดวกดีนะคะพี่หมูก็จะใช้เครื่องเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาชั่งกันนะคะว่าเราได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะเราก็จะมาคำนวณส่วนผสมอย่างอื่นได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะชั่งอันนี้ก่อนนะคะ เราก็จะให้เขามีค่าตั้งค่าเป็นศูนย์นะคะค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำหนักที่ได้นะคะเพื่อนๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะคะก็เกือบโลสองขีดเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาล้างเอาน้ำคั้นน้ำออกจากตัวหัวไชเท้าก่อนนะคะเพราะหัวไชเท้าเนี่ยเขาน้ำเยอะเนาะเราต้องบีบออกก่อนนะคะแล้วก็เราก็จะมาคำนวณส่วนผสมอย่างอื่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคั้นน้ำออกจากหัวไชเท้านะคะเพื่อนๆเราจะใส่เกลือนะคะลงไปนิดนึงเพราะว่าเราก็จะคั้นน้ำเขาก็จะออกนะคะ ที่เรามาคั้นน้ำเขาออกนะคะเพราะว่าหัวไชเท้าเนี่ยเขาจะมีน้ำเยอะนะคะเวลาที่เราผัดเนี่ยน้ำเขาก็จะออกมาเยอะใช่ไหมคะพอออกมาเยอะเขาก็จะเราก็จะใช้เวลานานในการผัดนะคะเราก็เลยต้องบีบน้ำเขาออกก่อนนะคะ เราจะล้างสักสองรอบนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีเกลือคลุกเข้าไปตอนแรกนะคะเราก็จะล้างเกลือออกให้หมดค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะเพื่อนๆ หัวไชเท้าพอเราบีบน้ำออกแล้วเนี่ยน่าจะเหลือกิโลนึงพอดีนะคะ แล้วก็จะมีแป้งนะคะ เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะ แล้วก็มีแป้งมันนะคะ พี่หมูจะใช้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่รวมกันไว้นะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปนะคะ น้ำซุปไก่กับผักนะคะ พี่หมูทำไว้เนาะ แล้วก็มีแฮมนะคะ เป็นเบคอนแฮมนะคะ อันนี้อยู่ที่สองร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้งแห้งแช่น้ำนะคะหนึ่งขีดนะคะ คือหนึ่งร้อยกรัมเนาะ แล้วก็มีถั่วต้มสุกนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะ มีเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมประมาณ หกถึงเจ็ด ดอกนะคะ เห็ดหอมอันนี้ไม่ได้ชั่งปริมาณนะคะ แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยใส่มากใส่น้อยได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูวิธีทำอย่างอื่นกันเลยค่ะ อันดับแรกพี่หมูก็จะซอยซอยเห็ดหอมนะคะ เราจะสับให้เขาเล็กหน่อยก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆชอบชิ้นใหญ่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พี่หมูจะใส่รวมกับถั่วเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะไปผัดรวมกันค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะ เราก็จะสับให้เขาชิ้นเล็กหน่อยนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แล้วก็เบคอนแฮมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมละลายแป้งไว้นะคะ พี่หมูก็จะเทแป้งลงไปนะคะ เราจะละลายใส่กับน้ำซุปนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ เราก็จะคนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำเห็ดหอมนะคะเพื่อนๆ พี่หมูก็จะใส่เติมลงไปนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้นะคะ เราก็จะไปผัดเครื่องเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าในตัวเบคอนแฮมเขามีมันอยู่แล้วนะคะ เราจะใช้น้ำมันแค่พอผัดหอมให้สุกนะคะ พอหอมสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องทุกอย่างลงไปผัดด้วยกันเลยค่ะ เราจะผัดจนหอมนะคะเพื่อนๆ สูตรพี่หมูนี่เครื่องแน่นมากเลยนะคะ พอเครื่องสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักพักไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหัวไชเท้าลงไปผัดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้พริกไทยขาวนะคะ ใช้อยู่พอประมาณนะคะ ประมาณช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยพี่หมูใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะใส่สักนิดนึง น้ำตาลค่ะ พี่หมูใช้อยู่สองช้อนชานะคะ เกลือนะคะ เราจะใช้พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวพอน้ำเขาออกเนี่ยเราก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ ก็จะง่าย พอหัวไชเท้าอ่อนนะคะ น้ำก็เริ่มออกเนาะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ เขาก็จะเริ่มคนง่ายนะ ขั้นตอนนี้เราจะชิมก่อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆว่าขาดรสอะไรเราก็เติมได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องที่เราผัดไว้เนี่ยลงไปผัดใส่กันเลยนะคะ เราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ พอเราผัดทุกอย่างเข้ากันนะคะ เพื่อนๆเราก็จะใส่แป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะเทลงไปเลยนะคะ เราก็จะผัดให้เขามีความข้นขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ เราก็จะไปใส่ภาชนะนะคะ เราก็จะไปนึ่งอีกทีนึงนะคะ เราจะนึ่งประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่หมูก็จะปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะมาเตรียมใส่ภาชนะเตรียมนึ่งกันนะคะ พี่หมูจะใช้ภาชนะแบบนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆจะใช้ภาชนะแบบไหนก็ได้นะคะ เป็นถาดเหลี่ยมหรือว่าเป็นทรงกลมก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ เราก็จะตักใส่นะคะ เราก็เกลี่ยให้เท่าๆกันค่ะ เดี๋ยวพี่หมูวางก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะเตรียมไปนึ่งนะคะ เราจะนึ่งประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกนะคะ ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คงจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี้นะคะ หน้าตาถ้าเขาสุกนะคะ เขาจะใสๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ อันนี้นะคะ เราจะพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ เราถึงจะแกะออกนะคะ แล้วก็จะเอามาทอดอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนทอดเนาะ ให้เขาเย็นก่อนนะคะ ช่วงที่เรารอขนมผักกาดให้เขาเย็นนะคะ เราก็จะทำน้ำจิ้มรอไว้ก่อนนะคะ วัตถุดิบนะคะ พี่หมูก็จะใช้เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลพี่หมูจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มี ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำแบบปกตินะคะ พี่หมูใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำหวานนะคะ ซีอิ๊วดำหวานสองช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ พี่หมูใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำส้มค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยู่เมืองไทยก็ใช้น้ำส้มสายชูธรรมดาปกติได้เลยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเคี่ยวไฟกลางนะคะเพื่อนๆ แต่ของพี่หมูพี่หมูทำปริมาณน้อยนะคะ พี่หมูก็จะเอาใส่ไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็จะมาเติมพริกกับกระเทียมสับนะคะ พอเราเคี่ยวหรือว่าเราอุ่นในเวฟเสร็จนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะอุ่นๆอยู่นะคะ เราก็จะใส่ กระเทียมสับกับพริกสับลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมขนมผักกาดทอดกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาเย็นแล้วนะคะ เขาก็จะแกะง่ายเนาะ เราก็จะแค่เอาออกจากพิมพ์เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นขนาดไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ จะหั่นยาวหรือทางขวางก็ได้นะคะ พี่หมูจะหั่นเป็นชิ้นเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทอดกันค่ะเพื่อนๆ เราจะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เราไม่ใส่เยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาลงมาทอดเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกเจียนนะคะ เจียนกับกระทะ เหลืองได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ
ขนมผักกาดเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวัตถุดิบ ทิ้งคำถามไว้ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้ของพี่หมูนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ